จากนั้นหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้หลุดปากพูดออกมาว่าลำบากใจจะพูดกลัวเดี๋ยวคนเขวี้ยงกระดูกให้เกรงว่าจะหอนกระแสบอกนายณภัทรหลีกทางไม่น่าจะเป็นไปได้นะจะหลีกทางให้วินมันเป็นไปไม่ได้และวินก็เป็นลูกชายนายก็เป็นลูกชายคนโตเพราะฉะนั้นวินจะไปจิ้นกับพี่สะใภ้ได้ยังไงก็ว่าเดี๋ยวก็ว่าไปตามนั้นไม่มีอะไรก็ไปดูเอาเองเอาง่ายๆที่ผมทราบมาพูดไปเขาก็มาว่าผมอีกว่าผมพูดให้เขาพูดเองละกันเขาอาจจะมีการเปลี่ยนสถานะกันให้เขาพูดเอาเองละกันเขาอาจจะเริ่มต้นนับหนึ่งอะไรกันก็ไปดูกันเองเดี๋ยวหลายคนจะมาบอกว่ามาพูดทำไมให้เขาพูดเองดีกว่าไหมนู่นนี่นั่นต้องเข้าใจเรื่องบางเรื่องเขาคลอดตามธรรมชาติไม่ได้พ่อก็ต้องช่วยผ่า หนุ่มกรรชัยออกมาพูดอีกครั้งแล้วค่ะหลังจากหลุดปากพูดถึงสถานะของนายและใบเฟิร์นพร้อมลั่นต้องเข้าใจเรื่องบางเรื่องเขาคลอดตามธรรมชาติไม่ได้พ่อต้องช่วยผ่าปล่อยให้แฟนๆเนี่ยแอบจิ้นและลุ้นมาตั้งนานสำหรับคู่ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกกับพระเอกหนุ่มนายณภัทรลูกชายสุดที่รักของแม่หมูพิมปกาหลังจากมดดำคชาภาพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ได้นำเสนอข่าวของสาวใบเฟิร์นที่ล่าสุดเนี่ยได้ร่วมงานกับพระเอกสุดฮอตอย่างวินเมธวินทำให้ถูกมองเตรียมเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่และตามมาด้วยกระแสบอกให้คู่จิ้นคนปัจจุบันอย่างนายณภัทรเนี่ยหลีกทางให้เพราะนางเอกคนสวยจะมีคู่จิ้นคู่ใหม่แล้วแต่เมื่อหันไปถามหนุ่มกรรชัยพิธีกรร่วมตัวพ่อว่าตกลงเรื่องราวมันเป็นอย่างไรกันแน่เพราะเจ้าตัวเนี่ยก็สนิทกับทั้งวินเมธวินและนายณภัทรที่มีความสนิทสนมกันอาจจะพอรู้อะไรบ้างจากนั้นหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้หลุดปากพูดออกมาว่าลำบากใจจะพูดกลัวเดี๋ยวคนเขวี้ยงกระดูกให้เกรงว่าจะหอนกระแสบอกนายณภัทรหลีกทางไม่น่าจะเป็นไปได้นะจะหลีกทางให้วินมันเป็นไปไม่ได้และวินก็เป็นลูกชายนายก็เป็นลูกชายคนโตเพราะฉะนั้นวินจะไปจิ้นกับพี่สะใภ้ได้ยังไง ก่อนที่หนุ่มกรรชัยเนี่ยจะรีบบอกว่ามันหลุดปากด้านสาวรถเมล์คนึงนิดหนึ่งในพิธีกรร่วมรายการได้บอกเพิ่มเติมว่าแต่คู่นี้แฟนคลับเขาเชียร์กันมานานแล้วนะทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับลั่นออกมาว่าก็แล้วจะรออะไรก็เฮสิแต่รอทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่าแต่ผมก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นแบบนั้น และหนุ่มกรรชัยก็ยังทิ้งท้ายว่าให้ไปถามฝ่ายชายด้วยคำถามว่านายครับมีข่าวว่าสถานภาพมันเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่าครับก็ต้องไปถามนายกับใบเฟิร์นเขาเองแต่อย่าเพิ่งไปดีใจต้องไปถามเขาเอง ล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้พูดถึงประเด็นหลุดพูดเรื่องข้างต้นผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์โดยบอกว่าก็ว่าเดี๋ยวก็ว่าไปตามนั้นไม่มีอะไรก็ไปดูเอาเองเอาง่ายๆที่ผมทราบมาพูดไปเขาก็มาว่าผมอีกว่าผมพูดให้เขาพูดเองละกันเขาอาจจะมีการเปลี่ยนสถานะกันให้เขาพูดเอาเองละกันเขาอาจจะเริ่มต้นนับหนึ่งอะไรกันก็ไปดูกันเองเดี๋ยวหลายคนจะมาบอกว่ามาพูดทำไมให้เขาพูดเองดีกว่าไหมนู่นนี่นั่นต้องเข้าใจเรื่องบางเรื่องเขาคลอดตามธรรมชาติไม่ได้พ่อก็ต้องช่วยผ่า เรียกได้ว่ากระแสนี้นะคะทำเอาคนฮือฮาเป็นอย่างมากค่ะด้านแฟนคลับก็ลุ้นกันยิ่งกว่าเดิมค่ะส่วนสถานะของสองคนนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตามของทั้งสองฝ่ายกันเลยค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ